สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่คือ Jum Tummalaa นะคะมา ดื่มนะคะเพื่อนๆ อยากดื่มก็ดื่มนะคะเพื่อนๆอยากจะเล่นก็เล่นแต่ไม่มีใครเล่นนะคะเพื่อนๆทุกคน อยากเล่นก็เล่นอยากเฮียก็เฮียนี่คือการพนันอยากเล่นก็เล่นมีสองตู้นะคะตอนนี้ไม่มีใครเล่นค่ะ นี่คือร้านคาเฟ่นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะ อ้าว อยากจะบอกให้ตาแจ้งว่าที่ฮอลแลนด์นะคะ ขายดื่มไม่ใช่ขายของไม่ใช่ขายนมไม่ใช่ขายหีไม่ใช่ขายแต่ จบนะคะเพื่อนๆนี่คืออยากจะให้คนไทยเห็นนะคะ อย่าดูถูกและทำเอาเลียนแบบแบบว่าคุณไม่รู้จริงนะคะโอเคไหมคะคุณเซ็กซี่ได้เซ็กซี่ ให้คนที่คุณรัก นะคะแต่ให้เหมาะสมนะคะ ที่นี่คือขายดื่ม บันเทิง นะคะ เธออยากเซ็กซี่เรื่องของเธอ ลูกค้าอยากเซ็กซี่เรื่องของลูกค้านะคะเพื่อนๆ อาจารย์ มีทุกอย่างนะคะเพื่อนๆอยากมีทุกอย่างอยากจะบอกให้ตาแจ้งนะคะนี่คือผัวเมียนะคะช่วยกันทำมาหากินนะคะผัวไม่โปเมียไม่โปนะคะอยากจะบอกให้ตาแจ้งไม่ใช่ว่าเมียโชว์นมผัวโชว์ไม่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 จบข่าวอย่านะคะให้ ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าโลกสวยถึงขนาดนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่คือบรรยากาศข้างนอกนะคะเพื่อนๆ โอ้ค่ะ นี่คือ โอเคนะคะเพื่อนๆนี่คือตรงนู้นนะคะเพื่อนๆเขาเป็นเป็นบรรยากาศตรงนู้นนะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น shopping mall นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นคล้ายๆกับกับว่าเป็นเอ่อ center นะคะเพื่อนๆเป็น center นะคะเป็น center แล้วก็ทุกคนก็มาดื่มได้มาเต้นได้นะคะถึงสิบสองโมงนะคะเพื่อนๆ เคไหมคะไหมคะ โอเคไหมคะไหมคะ โอเคไหมคะ ขอโทษด้วยค่ะเพื่อนๆ ทุกคนให้มีความสุขสดชื่นได้อีกนะคะ
When you said you loved me, when you said you trust me, when you said you need me, did you even mean
ว้าวเจนนิเฟอร์โลเปซ
When you lied so sweetly, then lied completely, baby. You didn't even say you're sorry. You said
ลูกสาว โอ้โหเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์
'Cause I wanted to run, run away, run away.
เอ้า
But you couldn't stop me.
คือ
But you couldn't stop. 'Cause I wanted to run, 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 run away with you. But you couldn't stop me.
อ่ะทุกคนมีความสุขสดชื่นได้อีกนะคะ อันนี้คือดูสัดส่วนของนางนะคะ เพื่อนๆแบบว่า โอ้ ตาแจ้ง โอเคค่ะเพื่อนๆ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ สดชื่นได้อีกนะคะเพื่อนๆ นี่คือ Jum Tummalaa นะคะ เอ๊ะอยากจะให้บอกเพื่อนๆให้ตาแจ้ง นี่คือเด็กเสิร์ฟนะคะ ไม่ได้โชว์หีโชว์แตดนะคะ เสิร์ฟให้ดื่มเช็คบิลนะคะ ให้มีตาแจ้ง แล้วก็ดื่มน้ำห้ามดื่ม ถ้าห้ามดื่มเพื่อแขกนะคะเพื่อนๆ นี่คือฮอลแลนด์นะคะ นี่คือฮอลแลนด์ตัวจริงอยากจะให้ทุกคนรู้ว่านี่คือฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆเข้าใจไหมคะค่ะเข้าใจไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ